ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามา และทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ วิชาฝึกฝนร่างกาย งั้นเหรอ พอดีเลย ข้าเพิ่งจะเรียนรู้วิชาพวกนี้มา อยากหาคนมาชี้แนะด้วยเหมือนกัน เคล็ดวิชา หยินหยางกายาห้าธาตุ ย่า
ย่า อะ ไอเด็กนี่ทำไมถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอ ถอยไป ย่า
อ้า
ความแข็งแกร่งร่างกายของเจ้า ยังสู้คนที่ข้าเคยเจอมาไม่ได้เลย
เอื้อ
ท่านผู้นำ ท่านผู้นำ ไม่น่าเชื่อ ผู้นำตระกูลฉินพ่ายแพ้ต่อเด็กจากนิกายหงเหมิงจริงๆเหรอ เอาละ ทั้งสองมีแผนจะทำอะไรต่อ
อะ ข้าหลีโม่ฝึกวิถีดาบติดอยู่ที่ด่านแก่นแท้มานานแล้ว พยายามคิดหาวิธีอยู่นาน แต่ก็ยังไม่คืบหน้า ข้าขอความกรุณาจากสหายร่วมทางเสี่ยว โปรดช่วยชี้แนะข้าด้วยเถอะ
โอ้พระเจ้า ผู้นำนิกายว่านเฟิงต้องการให้เสียส่วนจากนิกายหงเหมิงมาสอนวิชา ข้าไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหม อยากเรียนรู้วิชาที่ทำให้เข้าใจแก่นแท้ดาบเหรอ ได้สิ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้าจะให้เจ้าสองทางเลือก 1. คำนับข้าเป็นอาจารย์ เจ้าคิดจะให้ท่านหลีเจี้ยนเฟิงไปเป็นศิษย์ของใครไม่รู้ จากนิกายหงเหมิงเหรอ นี่มันจะมากเกินไปแล้ว พลังของวิชาดาบอมตะด้วยมือเดียวของท่านหลีเจี้ยนเฟิงไร้เทียมทาน และเขาก็คือนักดาบอมตะแห่งต้าฉินเทียวนะ 2. จัดการกับลัทธิเต๋าซ่งหลิง ที่อยู่ข้างๆเจ้าให้พ่ายแพ้ราบคาบ โอะ ยังชอบเล่นสนุกจากการแกล้งคนอื่นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย
นี่ มีผู้ฝึกฝนที่บรรลุวิชาดาบขั้นสูงเป็นอาจารย์ย่อมเป็นเรื่องดี ข้าเองก็ไม่รังเกียจที่จะคำนับเขาเป็นอาจารย์ แต่ว่าความคิดของสหายเสี่ยว หรือว่าเขากำลังทดสอบข้าอยู่หรือเปล่า ว่าข้าสามารถต่อสู้กับลัทธิเต๋าซ่งหลิงได้ถึงขั้นไหน ข้ากับลัทธิเต่าซ่งหลิงแม้จะต่างกันเพียงขั้นเล็กน้อย แต่สำหรับนักดาบแล้ว ขั้นเล็กน้อยนี้คือเส้นแบ่งระหว่างความเข้าใจดาบอย่างถ่องแท้กับไม่เข้าใจ ลัทธิเต่าซ่งหลิงไม่ใช่ผู้ฝึกฝนวิชาดาบ สามารถพัฒนาฝีมือด้วยวิธีอื่นได้ แต่ข้า สหายเต่าซ่งหลิง อย่าโกรธเคืองกันเลย ดาบสังหารเซียน ย่อ สหายซ่งหลิง รับมือ
คิดไม่ถึงเลยว่าสุดท้ายเจ้าจะยกหินขึ้นมาหล่นเท้าตัวเอง
อะ นั่นไม่ใช่ดาบอ่อนพเนจรที่อาจารย์ใช้เหรอ
โอ้ ดาบอ่อนพเนจร มีดาบอ่อนพเนจรมากขนาดนี้เลยเหรอ ดูเหมือนว่าที่ระบบตอบแทนดาบอ่อนพเนจรหลายครั้ง คงจะมีปริศนาแอบแฝงอยู่แน่ๆ
ย่อ
ย่อ โอ้โห นี่มันน่าตื่นเต้นจริงๆ สุดยอดไปเลย สุดยอดนักพจน์ส่งหลิงปะทะกับสุดยอดนักดาบหลีเจี้ยนเฟิง ไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ตราประทับปราบมารของข้าสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกายข้าและเมื่อถอยสามารถใช้ป้องกันตัวเองได้ ย่อ ดูเหมือนว่าวิชาดาบของสหายหลีจะยังขาดความชำนาญอยู่บ้างเนาะ แม้แต่เกราะปานของข้าก็ยังไม่สามารถเจาะผ่านได้เลย เช่นนั้นข้าขอไม่เกรงใจแล้วนะ ย่อ อ้า อือ
โอ้ นักพจน์ซ่งหลิง น่าสนใจไม่ใช่น้อย
อย่างที่คิดไว้ หากไม่บรรลุขั้นสูงสุดของแก่นแท้ดาบ เมื่อเผชิญหน้ากับผู้ฝึกฝนที่บรรลุขั้นสมบูรณ์อย่างนักพจน์ซ่งหลิง ก็ยังคงมีช่องโหว่ให้ถูกจับได้ การต่อสู้ครั้งนี้ข้าแพ้แล้ว
สหายหลีข้าช่วยท่านไม่ได้แล้ว ในเมื่อข้ารับหลี่เจี้ยนเฟิงเป็นศิษย์ ถ้าอย่างนั้นข้าในฐานะอาจารย์ออกไปต่อสู้แทนศิษย์ ก็สมควรแล้วใช่ไหม ขอทดสอบฝีมือ ของนักพจน์ซ่งหลิงคนนี้หน่อยแล้วกัน
สหายเซียว ท่านหมายความว่ายังไง
เจ้ายังมีตัวเลือกที่หนึ่งอีกไม่ใช่เหรอ ว่าไง ทำไมถึงยังไม่เปลี่ยนความคิดล่ะ
ศิษย์ขอคารวะอาจารย์
ในเมื่อสหายเซียวต้องการเช่นนั้นข้าก็คงต้องขอรับคำท้า โย ฮ่า ย่า ว้าว นี่น่ะเหรอการประลองระหว่างยอดฝีมือในอาณาจักรต้าฉิน
เมื่อเข้าใจจิตวิญญาณแห่งดาบอย่างถ่องแท้แล้ว ทุกอย่างก็แตกต่างไปจริงๆ
ก่อนที่จะบรรลุจิตวิญญาณแห่งดาบ ผู้ฝึกฝนจะใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าในการตัดสินการโจมตีของศัตรู แต่หลังจากบรรลุจิตวิญญาณแห่งดาบแล้ว ผู้ฝึกฝนจะใช้เต๋าในการตัดสินการโจมตี แม้แต่ในการต่อสู้ระดับสูง ความแตกต่างเพียงเล็กน้อยก็สามารถตัดสินชะตาของการต่อสู้ได้
อย่างที่คิด ข้าต้องรีบฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปให้ได้
คิดไม่ถึงเลยว่าร่างกายของสหายเซียวช่างไม่ธรรมดาจริงๆ แต่ว่า ตราประทับปราบมารของข้ายังสามารถเสริมพลังให้กับร่างกายได้อีก ลองรับวิชานี้ดูอีกที ย่อ สะใจจริงๆ ปกติข้าไม่มีโอกาสได้ลองใช้วิชาร่างกายของข้าเลย วันนี้ได้ต่อสู้จนเต็มที่แล้ว ย่อ ไม่น่าเชื่อ เขาเอาชนะการโจมตีแบบเต็มกำลังของข้าได้ แค่การโจมตีครั้งเดียวเท่านั้น ต้องขอบคุณนักพจน์ซ่งหลิงมากที่ชี้แนะ ย่อ แย่แล้ว หมัดนี้แรงมาก ไม่ควรรับตรงๆ ต้องรีบเปิดพลังป้องกันให้เต็มที่ เตรียมพร้อมรับมือ อะไร เกราะป้องกันลมปราณของข้า วิชาป้องกันของนิกายไท่สู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องการป้องกันและการโจมตีอย่างสมดุล ซึ่งแม้แต่หลี่เจี้ยนเฟิงที่ใช้พลังทั้งหมดโจมตีก็ไม่สามารถเจาะทะลุได้ กลับถูกเสี่ยวซวนทำลายลงด้วยหมัดเดียว ในเมื่อนักพจน์ซ่งชิงหมดหนทางแล้ว คงถึงเวลาจบเรื่องของพวกเราแล้ว ย่อ โอ อ้อ แม้แต่ผู้ฝึกพลังที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนักพจน์ซ่งชิงก็ยังพ่ายแพ้
แม้แต่นักพจน์ซ่งชิงยังพ่ายแพ้
โอ้พระเจ้า เสี่ยวซวนเอาชนะนักพจน์ซ่งชิงได้แล้ว เขามีอายุเพียงเท่านี้ แต่กลับมีฝีมือมากขนาดนี้ เขาคืออัจฉริยะโดยแท้
การที่เขาสามารถรับหมัดของนักพจน์ซ่งชิงได้ แสดงว่าร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งไม่แพ้นักพจน์ซ่งชิงเลย ยิ่งไปกว่านั้น ระดับจิตวิญญาณของเขาต้องสูงกว่านักพจน์ซ่งชิง และความสามารถในการตอบสนองก็รวดเร็วกว่า ที่นักพจน์ซ่งชิงแพ้ในครั้งนี้ก็สมควรแล้ว
การต่อสู้ครั้งนี้ข้าแพ้แล้วล่ะ
อะไรกัน แม้แต่นักพจน์ซ่งชิงก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเสี่ยวซวนงั้นเหรอ เขากับหลี่เจี้ยนเฟิงต่างก็เป็นบุคคลสำคัญในยุคหลังทั้งคู่เลยนะ ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของเสี่ยวซวนผู้นี้มาก่อนในชีวิตที่แล้วเลยล่ะ
ขอบคุณ โอ้ย ช่างเป็นยุคสมัยที่เต็มไปด้วยผู้มีความสามารถจริงๆ สงสัย ข้าคงจะแก่แล้วละ
ฝ่าบาท บัดนี้ไม่มีผู้ใดในสนามประลองให้ท้าทายอีกแล้ว เช่นนั้น โปรดประกาศได้หรือยังว่านิกายหงเหมิงของเราเป็นนิกายอันดับหนึ่งในอาณาจักรต้าฉินวันนี้
เด็กหนุ่มผู้นี้ช่างน่ากลัวจริงๆ แต่ก็ดีเหมือนกัน มีเขาคอยช่วยเหลือ สิงเย่จะสามารถนั่งบนบัลลังก์ได้อย่างแน่นอน ฮ่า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 ยอดเยี่ยม อาณาจักรต้าฉินของเรามีบุคคลผู้มีความสามารถมากมายจริงๆ ในเมื่อไม่มีผู้ใดคัดค้าน ข้าขอประกาศ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นิกายหงเหมิงคือนิกายประจำชาติของอาณาจักรต้าฉินของข้า ไม่มีผู้ใดมีข้อสงสัยใช่หรือไม่
ฝ่าบาททรงพระปรีชาชาญฝ่าบาททรงพระปรีชาชาญ
ฝ่าบาททรงพระปรีชา
ต่อไปข้ายังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่จะประกาศ ข้าได้ตัดสินใจสละราชบัลลังก์ให้กับซิงเย่แล้ว ในเมื่อทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว ข้าขอถือโอกาสนี้สลักซื่อซิงเย่ลงบนแผ่นจารึกของจักรพรรดิฉินผู้ยิ่งใหญ่ของเรา
อะไรนะ ฝ่าบาทจะสละราชบัลลังก์ ให้กับ องค์หญิงสาม ฝ่าบาทข้าขอทูลท่านไม่ควรเป็นเช่นนี้ฝ่าบาท
ทำไมจะไม่ได้ คนพวกนี้โผล่หางออกมาจริงๆ
ฝ่าบาทข้าขอทูลว่าไม่ควรทำเช่นนี้ฝ่าบาท ราชวงศ์ต้าฉินไม่เคยมีอิสตรีขึ้นครองราชย์มาก่อน
ยิ่งไปกว่านั้นระดับพลังขององค์หญิงสามนั้นต่ำต้อย หากวันหนึ่งมีศัตรูจากต่างอาณาจักรบุกมา องค์หญิงสามจะสามารถนำพาอาณาจักรต้าฉินของเรา ไปสู่ชัยชนะได้อย่างไร
ให้ตายเถอะ เอาเรื่องระดับพลังมาเป็นข้ออ้างงั้นเหรอ
ปรากฏว่าในตอนนี้สิงเย่ยังคงห่างไกลจากความเก่งกาจในชีวิตก่อนมากนัก แม้กระทั่งการขึ้นครองราชย์ก็ยังถูกขัดขวาง หากข้าลงมือในตอนนี้ปราบปรามเหล่าตระกูลขุนนางแทนนาง ถ้าอย่างนั้น ศิษย์เอกผู้สืบทอดเกียรติยศแห่งราชวงศ์ฉิน เอ๊ะ
ต้องการสืบทอดราชบัลลังก์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีอะไรผิดงั้นเหรอ
ท่านอาจารย์
อย่ากังวลไปเลยศิษย์รัก วันนี้เวทีนี้ข้าจะจัดการให้เอง ใครที่กล้าตั้งคำถาม อาจารย์จะจัดการให้ ย่อ หากใครไม่ยอมรับ อาจารย์จัดการให้เอง อะไร องค์หญิงสามเป็นศิษย์ของเสี่ยวซวนแห่งนิกายหงเหมิงเหรอ
ท่านอาจารย์
ไปเถอะ ไปเอาสิ่งที่เป็นของเจ้ากลับมา
ในเมื่อทุกท่านยอมรับสถานะนิกายประจำชาติของนิกายหงเหมิงแล้ว ข้าในฐานะสมาชิกของนิกายหงเหมิงจะมีอะไรผิดหรือ ที่จะสืบทอดราชบัลลังก์ หรือว่า เพราะว่าทั้งสองตระกูลของท่านทั้งคู่ลอบวางแผนร่วมกับองค์ชายใหญ่และองค์ชายรองมาก่อนแล้วใช่หรือไม่ ดังนั้นวันนี้จึงต้องมาต่อต้านข้าใช่ไหม บัดซบ ฝ่าบาท เรื่องนี้ไม่ควรทำเป็นเรื่องล้อเล่นเด็ดขาด นิกายหงเหมิง แม้จะเป็นนิกายประจำชาติจริงในวันนี้ แต่ใครจะรับประกันได้ว่าวันหลัง พวกเขาจะไม่มีเจตนาร้ายหรือไม่ เมื่อถึงเวลานั้นแล้ว องค์หญิงจะจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไร
เจ้า
เอาละ ในเมื่อทุกคนยังถกเถียงไม่ลงรอยกัน งั้นก็ให้ศิลาจารึกของจักรพรรดิต้าฉินผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ตัดสินเถอะ
นี่มัน ศิลาจารึกจักรพรรดิต้าฉินผู้ยิ่งใหญ่
ว่ากันว่าจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ต้าฉินทุกคนจะจารึกชื่อของตนบนแท่นศิลาจักรพรรดิ แท่นศิลาจักรพรรดิมีจิตวิญญาณ เพียงจารึกชื่อลงบนแท่นก็จะสามารถกระตุ้นโชคชะตาของอาณาจักรต้าฉินได้ ดูเหมือนว่าฝ่าบาทและองค์หญิงสามจะทรงวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว อาศัยโอกาสในวันนี้ปราบปรามตระกูลขุนนาง เพื่อสนับสนุนองค์หญิงขึ้นครองบัลลังก์ ฮึบ วันนี้ ข้าจะต้องจารึกชื่อลงบนแท่นศิลานี้ให้ได้ ย่า อะ
ตอนนี้ละฮึบ หืม ชิ เมื่อกี้ไอ้เช่าเสี่ยวซวนนั่นมันแย่งซีนข้าไปหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไร ในพื้นที่จารึกนี้ นอกจากลูกหลานราชวงศ์แล้ว ก็มีแค่จิตวิญญาณเท่านั้นที่เข้าได้ สิงเย่ข้ามาช่วยเจ้าแล้ว ภายในพื้นที่ศิลาจารึก
ที่นี่คือ ที่ไหน แท่นจารึกของจักรพรรดิจริงๆแล้วยังมีพื้นที่ลับซ่อนอยู่อีกเช่นนี้ด้วยเหรอ
บังอาจ
อะ ใครกัน
ยิงไร้ค่าเช่นนี้กล้ามาหมายปองบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ ล่วงละเมิดเกียรติยศของจักรพรรดิ สมควรได้รับโทษประหาร
นี่ไม่ใช่ แม่ทัพผู้ก่อตั้งราชวงศ์ผู้ปกป้องกระจกวิเศษและผู้ก่อตั้งอาณาจักรต้าฉินหรอกเหรอ
โอ้ย ข้าจะเห็นแก่ที่เจ้ามีสายเลือดของจักรพรรดิผู้ล่วงลับ ข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย รีบออกไปจากที่นี่โดยเร็ว ไม่เช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าอย่างไร้ความปราณี
อะ พื้นดินยุบตัวลง ข้าไม่เคยได้ยินจากท่านพ่อเลยว่าการจารึกชื่อลงบนแผ่นจารึก จะมีบททดสอบเช่นนี้ด้วย หรือว่าเพราะข้าเป็นผู้หญิง เขาเลยออกมาขัดขวางไม่ให้ข้าจารึกชื่อ ทำไม ข้าถึงจะเป็นจักรพรรดิไม่ได้ คนที่หาทางจัดการกับตระกูลขุนนางคือข้า คนที่ไปเยือนสำนักเซียน108และรวบรวมพลังของทุกฝ่ายก็คือข้า ยิ่งไปกว่านั้นยังมีอาจารย์ช่วยเหลือข้า ข้าขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิแห่งอาณาจักรต้าฉินล้วนเป็นเพราะโชคชะตาที่กำหนดไว้ จิตวิญญาณและเจ้าของเช่นเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาตั้งคำถามกับข้า กล้ามาขัดขวางแผนการอันยิ่งใหญ่ของข้า ช่างเป็นความคิดที่ผิด ย่า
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 ที่นี่คือพื้นที่ในศิลาจารึกเหรอ ช่างโออาอลังการซะจริง ดูเหมือนว่าซิงเย่กำลังเผชิญกับการต่อสู้ที่ยากลำบาก ถึงเวลาที่ข้าต้องลงมือแล้ว
ย่า
อะ ดาบอันพเนจรออกไปเอง หรือว่าจะเป็นเพราะมันรับรู้ได้ถึงอันตราย
นั่นมันคืออะไร อะไร
สิ่งที่อาจารย์พูดนั้นจริง เขาจะช่วยให้ข้ากลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งวิถีแห่งราชา
กล้าแต่ต้องชิงเย่เหรอ ต้องผ่านด่านข้าให้ได้ก่อน ย่อ
อะ ใครน่ะ
ย่อ
ไฟแห่งจิตวิญญาณ
ย่อ
เปลวไฟนี้สามารถเผาไหม้จิตวิญญาณที่หลงเหลือของข้าได้โดยตรง ต้องห้ามต่อสู้แบบประชิดตัว
เจ้ามีความรู้มากเลยนี่ ถ้าอย่างนั้นก็ลองลิ้มรสพลังของมันดูเซ่ย่อ
ที่แท้ก็เป็นร่างจิตวิญญาณที่แยกตัวออกมาจากร่างกายนี่เอง ไม่แปลกใจเลยที่เจ้าสามารถเข้าสู่พื้นที่ศิลาจารึกของจักรพรรดิได้โดยไม่ต้องมีสายเลือดของราชวงศ์
หืม ดินจิตวิญญาณ ดูเหมือนว่าเจ้าจะเตรียมรับมือกับจิตวิญญาณที่แยกตัวออกมาจากร่างกายไว้แล้ว
เจ้าคิดว่าข้าอยู่ที่นี่มาพันปีจะไม่มีวิธีป้องกันพวกเจ้าจิตวิญญาณที่แยกตัวออกมาจากร่างกายเหรอ โง่เขลานัก
ดาบอ่อนพเนจร ไป
ดาบเล็กๆเพียงเล่มเดียวยังกล้าที่จะ อ้อ ได้ยังไง แค่กระบวนท่าเดียว
ฮึ
ขอบคุณมากนะ ซิงเย่
คุณชาย ข้าไม่เคยเห็นท่านมาก่อนเลยนะ
องค์หญิงคงไม่เคยเห็นข้า แต่ข้าชื่นชมองค์หญิงมานานแล้ว
งั้นเหรอ คนผู้นี้ดูแปลกๆ ไม่ใช่เชื้อพระวงศ์แต่สามารถเข้ามาที่นี่ได้ เมื่อออกไปแล้ว ค่อยตรวจสอบคนผู้นี้ รีบหาทางออกไปกันเถอะ ท่านพ่อและอาจารย์ของข้าคงรออยู่ข้างนอกด้วยความร้อนรนแล้ว
หืม ไอ้เสี่ยวซวนคนนั้นอีกแล้ว ทำไมซิงเย่ถึงพูดถึงเขาบ่อยนักนะ ดูเหมือนว่า ข้าต้องระวังเขาไว้แล้ว เดี๋ยว เจ้าจะออกไปแบบนี้เลยเหรอ เจ้ารู้หรือไม่ว่าในพื้นที่แห่งนี้ยังมีปราณมังกรที่จักรพรรดิในอดีตทิ้งเอาไว้อยู่นะ หากเจ้าดูดซับปราณมังกรนี้แล้ว จะส่งผลดีต่อเจ้ามาก
ปราณมังกรเหรอ
นั่งตรงนี้แล้วปรับลมหายใจตามที่ข้าบอกนะ
ครู่ต่อมา จุดสูงสุดของระดับแก่นแท้ทองคำ
ในที่สุดเจ้าก็เสร็จแล้ว ออกมาจากที่นี่กันเถอะ ข้าง่วงแล้วละ
ทำไมเจ้าถึงช่วยข้า
ฮ่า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 ข้าก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ข้าชื่นชมเจ้ามานานแล้ว ซิงเย่ และนี่คือสิ่งที่ข้าควรทำ
งั้นเหรอ ช่างเถอะ ออกไปข้างนอกก่อนค่อยว่ากัน